We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยบทที่สองกันค่ะ เรื่องตำแหน่งระยะทิศ
But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมนำก่อนเรียนกันเลยนะคะ เอ๊ะมีกระต่ายมาด้วยเป็นกิจกรรมอะไรนะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนช่วยบอกอาจารย์จ๋าหน่อยได้ไหมคะว่ากระต่ายอยู่ตำแหน่งไหนของโต๊ะค่ะ รูปที่หนึ่ง เอ๊ะกระต่ายอยู่ตรงไหนนะ เฉลยข้างบนค่ะ รูปที่สอง เฉลยข้างใต้ค่ะ รูปที่สาม เฉลยระหว่างค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย รูปที่ห้า เฉลยข้างหน้าค่ะ รูปที่หก เฉลยข้างๆค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถบอกที่อยู่ตำแหน่งของเจ้ากระต่ายได้นั่นเองค่ะ ในบทที่สองนี้นะคะ จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองนะคะ ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติและก็มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ล้วนมีตำแหน่งที่ตั้ง ถ้าเราเข้าใจและบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง ก็จะช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตำแหน่งเป็นการบอกที่ตั้งหรือที่อยู่ของสิ่งต่างๆ ว่าอยู่ที่ใดในพื้นที่ เช่น ด้านหลังของหมู่บ้านเป็นภูเขา วัดตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำ เจดีย์ตั้งอยู่ติดกับวัด ด้านหน้ามีภูเขาและป่าไม้ค่ะ ระยะเป็นสิ่งที่แสดงความห่างของสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองตำแหน่งขึ้นไป เป็นการบอกความใกล้ ความไกลเมื่อเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ในภาพนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นบ้านสามหลัง มีบ้านของเมฆ บ้านของดิน แล้วก็บ้านของฟ้าค่ะ อาจารย์จะมายกตัวอย่างนะคะ แสดงระยะห่างของบ้านสามหลังนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย บ้านของฟ้าอยู่ใกล้กับบ้านของดิน แต่บ้านของฟ้าอยู่ไกลจากบ้านของเมฆ เรามาชมกันอีกหนึ่งตัวอย่างกันดีกว่าค่ะเด็กๆ การที่เราออกจากบ้านพร้อมกัน แต่ทำไมถึงโรงเรียนไม่พร้อมกัน โดยที่ฟ้ามาถึงคนแรกนั้น แสดงว่าระยะทางจากบ้านของฟ้ามาถึงโรงเรียนอยู่ใกล้กว่าบ้านของดิน และบ้านของเมฆนั่นเองค่ะ การที่เมฆมาโรงเรียนทีหลังเพื่อน นั่นหมายความว่าบ้านของเมฆอยู่ไกลจากโรงเรียนสุด เมื่อเทียบจากระยะทางบ้านของฟ้าและบ้านของดินนั่นเองค่ะ ภูมิศาสตร์น่ารู้ เราสามารถวัดระยะห่างของสิ่งต่างๆได้ด้วยสองวิธีคือ หนึ่ง หาระยะโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเรา สอง หาระยะโดยใช้เครื่องมือวัดมาตรฐานค่ะ การหาระยะทางอย่างง่ายโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย โดยใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน ซึ่งได้แก่ การนับคืบ เด็กๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ การนับศอก การนับวา เด็กๆสามารถทำตามได้นะคะ โดยการกางแขนออกค่ะ เรานับหนึ่งวานะคะ การนับก้าว คือการนับจากก้าวเดินของเรานั่นเองค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าหากอยากทราบว่าเสาธงห่างจากหน้าโรงเรียนเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนนะคะสามารถเดินนับก้าวได้เลยค่ะ ลองนับดูสิคะว่าได้กี่ก้าว นักเรียนทราบการหาระยะทางโดยไม่ใช้เครื่องมือวัดไปแล้ว ต่อมาคือการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือกันบ้างนะคะ ซึ่งได้แก่ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมีระยะเป็นเซนติเมตร การใช้ไม้บรรทัดนะคะ จะใช้วัดสิ่งของที่ไม่มีส่วนโค้ง ขนาดไม่ใหญ่นะคะ หรือยาวมากเกินไป เครื่องมือวัดที่เป็นมาตรฐานต่อมาก็คือสายวัดนั่นเองค่ะ สายวัดจะใช้วัดสิ่งที่มีส่วนโค้ง และสิ่งที่มีความยาวค่อนข้างมากได้นะคะ เพราะสายวัดมีความยาวมากและใช้วัสดุไม่แข็ง สามารถใช้วัดสิ่งต่างๆ อย่างเช่น วัดรอบเอว หรือวัดขนาดของเสื้อผ้าได้ค่ะ ทิศเป็นการระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เมื่อเทียบกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ เรานำหลักของดวงอาทิตย์มาใช้ในการบอกทิศเมื่อยืนหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้า เช่น ฟ้ายืนกางแขนและหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้า จะสามารถบอกทิศต่างๆได้ดังนี้ ด้านหน้าที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เรียกว่าทิศตะวันออก ด้านหลังที่ดวงอาทิตย์ตก เราเรียกว่าทิศตะวันตก ส่วนด้านซ้ายมือเราเรียกว่าทิศเหนือ ส่วนด้านขวามือเราเรียกว่าทิศใต้ค่ะ ทิศทั้งสี่นี้เป็นทิศหลักที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ เพราะจะช่วยให้สังเกตหรือระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ถูกต้องค่ะ หากเรารู้ทิศใดทิศหนึ่งแล้ว เมื่อหันหน้าไปทางทิศดังกล่าว ก็จะสามารถหาทิศที่เหลือได้อีกสามทิศนั่นเองค่ะ จำให้ขึ้นใจนะคะ การดูทิศจากดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้น แสดงว่าทิศนั้นเป็นทิศตะวันออกค่ะ ส่วนดวงอาทิตย์ตกจะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาบ่ายเป็นต้นไปนะคะ ดวงอาทิตย์จะเริ่มเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก เพื่อเตรียมตัวตกดินในเวลาเย็น ดังนั้นเราจะดูทิศ โดยการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ เพื่อหาทิศตะวันออกนั้นจะหาได้ในช่วงเวลาเช้าเท่านั้นนะคะ เด็กๆ นอกจากการดูทิศจากการขึ้นของดวงอาทิตย์แล้ว อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกคือ การใช้อุปกรณ์ช่วยดูทิศที่เรียกว่าเข็มทิศนั่นเองค่ะ หากวางเข็มทิศไว้กับพื้นนะคะ เด็กๆจะเห็นลูกศรในตลับเข็มทิศค่ะ ชี้ไปทางทิศเหนือเสมอค่ะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ บอกทิศก็จะเป็นอักษร เอ่อ ตัว เอ็น นะคะ ซึ่งหมายถึงทิศเหนือนั่นเองค่ะ หากเด็กๆนะคะ หันหน้าไปทางที่เข็มทิศชี้นะคะ ด้านหน้าของเด็กๆก็จะเป็นทิศเหนือเสมอนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นทิศใต้นะคะ อักษรย่อก็คือตัว S ซึ่งหมายถึงทิศใต้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ก็จะเป็นอักษรย่อตัว E ซึ่งหมายถึงทิศตะวันออกค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก มีอักษรย่อตัว W ซึ่งหมายถึงทิศตะวันตกนั่นเองค่ะเด็กๆ มาสรุปวิธีการดูทิศกันนะคะ เรามีวิธีการดูได้สองแบบคือ หนึ่ง ใช้วิธีธรรมชาติคือดูทิศได้โดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลัก สอง ดูทิศโดยใช้เข็มทิศนั่นเองค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ทิศนี้เรียกว่าทิศอะไรนะ เด็กๆช่วยโนบิตะตอบได้ไหมคะว่าทิศข้างหน้าโนบิตะคือทิศอะไร
ใครตอบทิศตะวันออกถูกต้องค่ะ
เมื่อนักเรียนเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูภาพและตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ อาจารย์ก็มีเข็มทิศให้นักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งด้านหน้าเป็นทิศเหนือ ด้านหลังเป็นทิศใต้ ส่วนด้านซ้ายเป็นทิศตะวันตก ส่วนด้านขวาเป็นทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ ในภาพนี้นะคะก็จะมีสถานที่ต่างๆนะคะ ได้แก่สวนสัตว์ สนามเด็กเล่น วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ไปรษณีย์ ร้านค้า แล้วก็บ้านนั่นเองค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทายว่าโรงพยาบาลอยู่ทางทิศใดของโรงเรียนคะ ตอบได้ไหมเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ ทิศเหนือนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อสอง สวนสัตว์อยู่ทางทิศใดของสนามเด็กเล่นคะ คำตอบก็คือ ทิศใต้นั่นเองค่ะ ข้อสาม บ้านอยู่ทางทิศใดของโรงพยาบาล คำตอบก็คือทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ร้านค้าอยู่ทางทิศใดของไปรษณีย์ คำตอบก็คือทิศเหนือนั่นเองค่ะ ข้อห้า โรงเรียนอยู่ทางทิศใดของวัด คำตอบก็คือทิศเหนือนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกหมดมั้งเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ